แพ้เป็นพระชนะเป็นมารวันนี้น้องดิวบอกเลยนะว่าซ้อฝันหรือใครจะเป็นที่หนึ่งได้เลย
จะบอกอะไรไหมคะว่า
ถ้าแสงนี้มันส่องทางให้ใครหลายๆคนหรือหลายหลายชีวิตได้มีทางรอดดิวขอหิวแสงแล้วดิวขอกินแสงนี้เลยหลายคนบอกว่าเป็นพี่ชายไม่หวังไม่หวังผลประโยชน์สุดท้ายก็เห็นปักตะกร้าเห็นนู่นเห็นนี่พูดตรงๆแบบใจนักเลงเลยนะครับใครจะไม่อยากขายของดี ผมเอาเงินสองแสนผมไปให้คุณแม่ผมไม่ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำแต่ลึกๆเลยนะที่ใครไม่เคยรู้ในรถอะน้องรักกันตั้งแต่แรกแล้วแต่คนอื่นเอาไปก็ไปจับน้องแต่งงานไปจับน้องทำนู่นทำนี่ดิวรู้แล้วถ้าดิวจะตัดตัดจบน้องสองคนให้หอมแก้มบอกรักกันก็คือจบแล้วแต่ดิวยังกัก
แล้วสรุปใครเอาน้องพู่กันกับน้องแมงปอมาคนแรก
คนแรกใช่ไหมครับคือต้องบอกก่อนว่าเป้าเป้าหมายของพี่คือไปหาแม่ไม่ใช่หาน้องปอกับน้องผู้ พี่อ่ะต้องการจะไปใช้หนี้ให้คุณแม่ซึ่งพี่ดิวอ่ะเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่อยู่แล้วแล้วก็พี่เป็นเด็กบ้านนอกเดินทางมากรุงเทพก็อยากหาเงินพอวันหนึ่งแม่ติดหนี้แม่พี่ต้องไปกู้เงินเพื่อให้ส่งพี่เรียน แล้วทีเนี้ยพี่มาเห็นแม่ลำเพยพี่ก็เลยรู้สึกว่า วันที่พี่มีพี่ก็เอาไปใช้หนี้ให้แม่แต่อันเนี้ยคืออยากจะบอกแม่ๆในประเทศไทยเลยเพราะว่าอยากเป็นแบบ แรงบันดาลใจที่คนประสบความสำเร็จในฐานะลูกชายคนหนึ่งอ่ะอย่างน้อยๆได้ไปช่วยแม่ลำเพยก็เป็นอย่างภาพที่ออกเลยแต่จริงๆอ่ะหลายคนหลงประเด็นแต่จริงๆพี่ดิวอยากไปช่วยคุณแม่ แต่น้องสองคนอยู่มหาลัยพอดี น้องสองคนจะมาทำงานที่กรุงเทพก็เลยบอกว่าน้องสองคนอยู่ไหนแม่เพราะว่าดิวไปช่วยเหลือแม่คุณแม่อยู่ที่บ้านกับพ่อไม่มีน้องอยู่ที่บ้านเพราะว่าน้องเรียนอยู่มหาลัยนครสวรรค์ ดิวก็เลยติดต่อไปก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรทิ้งตั๋วรถทัวร์เลยกลับกับพี่ดิวก็ได้เพราะว่ากลับทางเดียวกันเหตุการณ์ก็เลยเป็นแบบนั้นแล้วพี่ดิวก็เอารถเอาผ่านพี่ดิวเนี่ยไปส่งน้องประมาณถึงตีสี่เนาะเด็กๆประมาณ อ่าประมาณนั้นครับไปถึงบ้านซ้อฝันก็เห็นพี่ฝันก็บอกว่าเอาน้องมาถึงส่งถึงที่แล้วก็ได้กอดกันกับซ้อฝัน
ก็คือไม่มีอะไรกัน
ใช่ครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ได้เจอซ้อฝันด้วยครับ แบบนั้นเลย
แล้วนอกจากพี่ดิวใช้หนี้ให้ค่าสินสอดแล้วยังให้น้องคนละแสนด้วย
ใช่ครับเพราะว่าระหว่างทางก็จะมีแวะปั๊มเนาะทุกคนแล้วก็หลายคนบอกว่าเป็นพี่ชายไม่หวังไม่หวังผลประโยชน์สุดท้ายก็เห็นปักตะกร้าเห็นนู่นเห็นนี่พูดตรงๆแบบใจนักเลงเลยนะครับใครจะไม่อยากขายของดีในเมื่อคนดูแล้วอย่างน้อยๆมีคน support ครีมไข่มุกเนี่ยพี่ดิวก็อยากให้คนรู้จักครีมของพี่ก็เลยทำออกไปแบบนั้น ใครจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันนี้คำพูดของพี่มันทำให้ใครไม่สบายใจพี่ขอโทษเลยแค่นั้นจากใจครับ
คือเราทำแบบเนี้ยมันก็มีคนชื่นชมแต่มันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่มันเห็นต่างแบบว่าเราพูดว่าเราไม่ได้หวังอะไรจากน้อง
ครับ
แต่หลายคนก็คิดว่ามันคือคอนเทนต์หรือเปล่าแบบเราก็อยากจะได้กระแสจากน้องอะไรเงี้ย
คือเอาง่ายๆว่าถ้าใครที่ติดตามพี่ดิวพี่ดิวไปช่วยน้ำท่วมสุโขทัยแล้วก็โอนไปให้พี่บุ๋มปนัดดาหนึ่งแสนบาทไปช่วยน้ำท่วมเชียงรายที่ผ่านมาเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำบุญมาเยอะเรื่องแค่นี้เราไม่ได้ไปมองว่าวันนี้จะมีวันนี้ด้วยนะครับ ผมเอาเงินสองแสนผมไปให้คุณแม่ผมไม่ ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไป พี อาร์ อะไร แต่พอมันไปมันเกิดเป็นกระแสขึ้นมามันก็ดีใจนะเพราะว่าคนชื่นชมเยอะมากที่เอาเงินไปช่วยแม่ลำเพยแต่หลังจากน้องมาอยู่ที่ปั๊มปุ๊บแล้วคนดูน้องวันนั้นเกือบสองแสนพี่ดิวตอนแรกในใจดิวนะดิวจะให้น้องคนละห้าหมื่น ดิวก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วคนดูขนาดนี้อย่างน้อยๆ support น้องไปดีกว่าส่งทางน้องก็เลยกลายเป็นเพราะว่าวันนั้นดิวถือเงินไปล้านหนึ่งพอดีก็เลยแบบว่า ส่งทางน้องคนละแสนก็เลยเป็นผูกข้อต่อแขนกันไป แต่ลึกๆเลยนะที่ใครไม่เคยรู้ในรถอะน้องรักกันตั้งแต่แรกแล้วแต่ดิวบอกว่าถ้าสมมติหนูไปออกงานให้หนูเป็นแบบเป็น feel คู่จิ้นนะหนูจะได้มีงานเยอะๆแต่คนอื่นเอาไปก็ไปจับน้องแต่งงานไปจับน้องทำนู่นทำนี่ มันก็เป็นภาพแบบนั้นครับ ใช่จริงๆดิวคุยกับน้องอยู่ในรถอยู่แล้วว่าเขารักกันตั้งแต่นั้นแล้วดิวรู้แล้วถ้าดิวจะตัดตัดจบน้องสองคนให้หอมแก้มบอกรักกันก็คือจบแล้วแต่ดิวยังกักดิวอยากให้ดิวอยากให้ทุกคนตามต่อเรื่องราว
แต่เราก็เหมือน
มันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ของอินฟลูเอนเซอร์ทุกคน
แต่มันก็เหมือนกับเราก็พูดว่าถ้าถ้าน้องอยากจะแต่งงานเราก็จะจัดให้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่น้องแบบมีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ
น่ารักมากน้องน่ารักตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พอโดนกระแสข่าวว่าพี่ดิวบอกว่าวันเสาร์ไม่ต้องมาโน่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมครับก็ออกข่าวไปน้องก็บอกว่าไม่ได้คนมีพระคุณก็ส่งมายาวเลยแล้วก็โทรเสียงว่าหนูวันนี้หนูถ่าย เอ็ม วี อยู่เขาก็มีงานวันนี้ก็ได้คุยกันวันนี้ก็ได้คุยกันแล้วก็ได้คุยกับพ่อบอยด้วย
อืมแล้วน้องเครียดกับดราม่าเมื่อเช้าไหมที่มันเกิดขึ้นมา
ไม่เลยน้องแบบว่าสบายๆแต่น้องจะไม่ลืมคนที่มีบุญคุณทุกคน รวมถึงแม่ตั๊กที่สร้างบ้านให้น้องด้วยแล้วก็ดิวอยากพูดตรงๆประเด็นเลยนะถ้าวันนี้ดิวมีปัญหากับแม่ตั๊กถ้าดิวพูดจาไม่ดีแม่ตั๊กเป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าดิวดิวอายุสามสิบเอ็ดแม่ตั๊กน่าจะประมาณ เลขสามเป็นพี่ดิวดิวขอโทษ เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นจากดิวจากปากดิว ขอบคุณครับประมาณนี้
เราได้เห็นข่าวไหมที่แบบมันจะมีคนเหมือนจะยกเลิกคิวน้องอะไรเงี้ยคิวงาน
ก็อย่างน้อยๆพี่ก็มีบริษัทมีโรงงานอยู่ไม่เป็นไรถ้าสมมติคนที่แบบว่ามองดูน้องแบบจะยกเลิกงานน้องอย่างน้อยๆก็ยังมีพี่ดิวอยู่ตรงนี้ พี่ดิวก็จะป้อนงานให้น้องแล้วก็วันที่น้องเรียนจบปริญญาพี่ดิวก็ อยากจะใช้หนี้กยศให้น้องด้วยทั้งสองคน อยากดูกันยาวๆดูกันยาวๆดีกว่าครับ
ทำไมเราถึงแบบ ส่งเขาเรียกอะไรอะเอ็นดูเออเอ็นดูแล้วก็ทำแบบให้ขนาดนี้
ส่งทางขนาดนี้ คือดิวมาจากศูนย์จริงๆนะ แล้วถ้าใครติดตามดิวดิวมาไกลมาก ไกลจนจนกว่ามนุษย์คนหนึ่งเราบางทีเรานอนเรานอนเรายังยังรู้สึกว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ตื่นมาแล้วไปทำอะไรดีๆให้กับสังคมก็คงแบบ ถ้าวันหนึ่งเราตายไปอ่ะ เราย้อนกลับมาทำเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้อะครับ แล้วพ่อแม่ผมก็สบายแล้ว ครอบครัวผมก็สบายแล้ว ผมก็รู้สึกว่าตัวผมก็สบายแล้ว น้องสาวผมก็สบายแล้ว เราก็เลยอยากทำสานต่อให้กับใครหลายๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้
แล้วเราได้บอกไหมคะบอกน้องไหมว่าเราจะจ่ายหนี้กยศให้
โพสต์บอกเลยครับ แล้วก็ต่อให้วันหนึ่งนะ ผู้การปอแล้วก็ครอบครัวนะครับ ต่อให้วันนี้มีแสง ถ้าแสงนี้มันดับลง ยังมีพี่อยู่ตรงนี้ พี่ก็ยังอยู่ตรงนี้ โทรหาพี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องทองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานโทรหาพี่ได้ ถ้าไม่มีงานก็พี่ป้อนงานให้เอง หรือมาทำงานบริษัทพี่หรือโรงงานพี่ก็ได้
ก็คือเรา support น้องเต็มที่เลย
เต็มที่อยาก เพราะว่าหนึ่งเขาเป็นเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียนคุณครู แล้วสองคนเนี้ยเขาคือพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติที่จะไปสอนเด็กๆต่อไป แล้วดิวเห็นคุณค่าตรงนี้ด้วย ก็เลย support ไปอีก ใช่ครับ อันนี้คือไม่มีอะไรในใจเลย
พอเราลงทุ่มสุดตัวขนาดนี้คนก็หาว่าเราหิวแสงอีกเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ถ้าแสงนี้มันส่องทางให้ใครหลายๆคนหรือหลายหลายชีวิต ได้มีทางรอด ได้มีทางไปต่อในชีวิต ดิวดิวขอหิวแสงและดิวขอกินแสงนี้เลย จริงๆครับ แต่ถ้าแสงเนี้ยมันส่องมาแล้ว แล้วเราทำไปทำปู้ยี่ปู้ยำน้องทำในให้น้องไปในทิศทางไม่ดีหรือทำให้น้องดูแย่ อันนี้พี่บอกเลยนะ พี่ไม่สนับสนุน
อืมแล้วกับอีกมุมนึงคนก็ชื่นชมเราเยอะว่าแบบเออเราช่วยน้องด้วยความจริงใจอ่ะมันมีสองฝ่ายเลย
ครับ ครับ
อยากจะบอกอะไรเขาบ้างคะ
มุมหนึ่งก็ช่วยด้วยความจริงใจ
อ่าแบบปลื้มอะไรอย่างเงี้ยชื่นชม
อยากจะขอบคุณแฟนคลับทั่วประเทศไทยแหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ได้เห็นแค่หน้าตารูปร่างแต่เห็นการกระทำดีกว่า การกระทำ react หรือทุกอย่างที่มันออกมาที่สื่อออกไป ทุกคนก็จะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นความจริง อะไรที่มันเป็นคอนเทนต์แล้วกันครับ ประมาณนี้
ในฐานะที่เราแบบเหมือนจ้างคนมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาจ้างน้องแล้วแบบน้องทำยอดขายแบบทะลุแบบเยอะมากอะไรเงี้ยคิดว่าค่าตัวน้องสองหมื่นมันคุ้มไหม
แรงนะ <laughs> โอเค ถ้าสำหรับพี่ดิวนะครับ แล้วแต่เจ้าของแบรนด์จะเอ็นดูแล้วกัน ถ้าเจ้าของแบรนด์ไลฟ์นั้นได้มาก ก็แล้วแต่พี่ๆเจ้าของแบรนด์จะเอ็นดูน้อง แล้วก็จะ support น้องแล้วกัน เพราะว่าในมุมดิวดิวก็ให้น้องได้เท่านี้ แต่ในมุมของทุกคนที่เห็นว่าน้องสองคนน่ารักจริงๆก็ support แต่น้องสองคนคือบอกเลยนะ เขาเป็นคนที่กตัญญูแล้วก็ไม่เนรคุณคน อย่างพี่ดิวเขาก็ทักมาตั้งแต่เกิดเรื่องเลย โดยที่เขาไม่ต้องรีรอไม่ต้องกักคำพูดหรือไม่ต้องกักคำตอบที่มันอยู่ในใจ แล้วเขาก็ทักมาหาพี่ดิว
วันเสาร์ก็คือจะได้เจอน้องอีก
ใช่ครับ วันเสาร์ตอน สิบเอ็ดโมงเที่ยงครับ ประมาณนี้
เห็นว่าจะเอาพ่อของพู่กันมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ติดต่อคุณพ่อไป แต่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่ออยากพิสูจน์ตัวเองอยู่ แต่ว่าตอนนี้กระแสลบคุณพ่อเยอะ ดิวก็เลยบอกว่าดิวอะส่งส่งแบบส่งทางพ่อแบบว่าขอให้งานพ่ออะไรเงี้ย ให้ค่าตัว สองแสน บาทมาไลฟ์สดขายของกับดิว
สองแสนนี่คือครั้งเดียวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพ่อ
จะขายได้ไม่ได้ก็ ก็ ก็ให้คุณพ่ออย่างน้อยๆ คือพ่อดิวก็ไม่อยู่แล้วเนาะ พ่อดิวเสียตอน ยี่สิบสาม แล้วดิวก็ไม่ได้ตอบอะไรแทนอะไรพ่อเลย ก็เลยอยากที่จะอ่ะอย่างน้อยๆมีพ่อบอยเป็นกระแสอยู่ก็อ่ะช่วยพ่อบอยเต็มที่
อืมแต่พ่อยังไม่ confirm
พ่อยังไม่ confirm ครับ เพราะว่าพ่อก็ยังเอาตรงๆนะ พ่อก็เป็นผู้ใหญ่ก็ต้อง save ตัวเองหลายๆเรื่อง แต่ดิวก็มีคลิปเสียงพ่อที่อัดไว้อยู่ ถ้าสมมติแบบนักข่าวอยากขอก็ขอขอได้
จากดราม่านี้มันมีคอมเมนต์อะไรลบๆถึงเราไหมคะ
ถึงจะเป็นคอมเมนต์ลบแต่ทุกอย่างทุกเรื่องที่ดิวทำนะครับ ดิวธีรภัทรคนนี้ดิวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีของสังคมไทย เพราะว่าดิวบูชาความรัก แล้วดิวก็รู้สึกว่าความรักเนี่ยถ้าสมมติคนสองคนมารักกัน จะเลิกกันเพียงเพราะคำว่าเงินเนี่ยสำหรับดิวอ่ะดิวอยากให้สองคนอ่ะมาช่วยเหลือกันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน แล้ววันหนึ่งถ้าเราประสบความสำเร็จ เราก็จะไปพูดกับคู่รักหลายๆคนได้ แล้วก็ให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังรักกันอยู่ แล้วยังจับมือกันอยู่ในวันที่จนครับ
เดี๋ยวอยากให้พี่ดิวพูดอีกทีนึงว่าช่วยน้องพู่กันกับแมงปอไม่ได้หวังอะไรจริงๆ
ถามว่าไม่ได้หวังอะไรจริงๆ คนอื่นอาจจะมองว่าแบบตอนนี้มันเริ่มมันเป็นกระแสไปหลายๆทิศทางแล้ว แล้วก็ก็ต้องยอมรับว่าลูกค้าก็ซื้อของดิวเยอะมาก ก็ขอบคุณมาก
อีกฝ่ายที่พูดมาว่าเหมือนแบบ ซ้อฝันเป็นคนที่แบบทำให้น้อง เป็นคนดึงน้องเข้ามาอะไรเงี้ยเรา
ครับ สุภาษิตที่ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร วันนี้น้องดิวบอกเลยนะว่าซ้อฝันหรือใครจะเป็นที่หนึ่งได้เลย แต่สำหรับพี่ดิวก็ขอให้ทุกคนมองถึงการกระทำ ไม่ไม่ได้อยากเอาที่หนึ่งที่สองมาวัดกันครับ แต่แต่อย่างน้อยๆวันนั้นที่พูดออกไปต้องขอโทษด้วยเพราะมันเป็นช่วงอารมณ์ครับ
จากนี้เราต้องระวังอารมณ์มากขึ้นไหมคะเวลาไลฟ์สด
คือตอนนี้หยุดแล้วครับ หยุดหยุดหยุดเพราะว่าจะไปหาน้องบิ๊กผู้ย่านฟินแลนด์ต่อ จะบินไปพรุ่งนี้ครับผม
ไปมีโปรเจกต์อะไรกันล่ะคะ
ก็รอติดตาม
หรือว่าที่เขาเมาส์กันว่าจะเราจะเปิดวงหมอลำนี่เรื่องจริงหรือเปล่า
<laughs> ต้องรอรอติดตามในช่องพี่ดิวแล้วกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ